เฟอร์กิล ฟานไดค์เปิดศึกวิวาทะอะไรกับรอยคีน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่มีประตูในเกมแดงเดือดหนล่าสุดที่แอนฟิลด์นะครับ มันก็ทำให้มีบทสัมภาษณ์จากเฟอร์กิล ฟานไดค์ที่แสดงให้เห็นถึงความหงุดหงิดหงุดเงี้ยวใจอยู่พอสมควรนะฮะ ปราการหลังชาวดัตช์นะครับ ซึ่ง สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงสนามในเกมนี้เนี่ยนะครับ บอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าในทุกๆแง่มุม นะครับครองบอลครองเกม หาโอกาสจบสกอร์ได้ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบ100%เต็มเลยล่ะนะครับ แล้วก็ดูจะเป็นทีมเดียวที่เล่นเพื่อชัยชนะ นะฮะและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ดูจะโอเคมากเลยกับการได้ 1 คะแนนกลับไป นะครับพอฟานไดเขาพูดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความขุ่นเคืองใจอยู่บ้างแหละครับกับ กัปตันทีมกับอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรอยคีนนะครับซึ่งเขารับบทบาทเป็นกูรูลูกหนังให้กับ Sky Sport ในเกมนี้นะฮะรอยคีนก็เลยให้สัมภาษณ์ตอบโต้ไปนะครับบอกว่า ฟานไดเนี่ยนะครับต้องไม่ลืมนะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังเล่นให้กับสโมสรที่ได้แชมป์ลีกแค่หนเดียวในรอบ 30 กว่าปีนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะฮะเหมือนกันกับลิเวอร์พูลในเหมือนกันกับที่ลิเวอร์พูลเคยเจอมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับรอยคีนเขาบอกว่าเฟอร์กิลฟานไดเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเขาดูจะจองหองแล้วก็เย่อหยิ่งมากนะเขาใช้คำว่า arrogant นะครับ สุดท้ายแล้วสกอร์สุดท้ายคือสิ่งสำคัญที่สุดครับผลการแข่งขันคือสิ่งสำคัญที่สุดนะ ลิเวอร์พูลมีโอกาสเองแต่ว่าฉกฉวยไม่ได้นะครับนั่นคือความผิดพลาดของพวกเขา นะครับ นอกจากการให้สัมภาษณ์ตรงนี้นะครับมันยังมีการที่เฟอร์กิลฟานไดเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะเข้าไปต่อว่าอองเดรโอนาน่าด้วยนะครับอันนี้เป็นรายงานจากอเล็กซ์ครูกนะฮะเขาเป็นนักข่าวของ ทอล์กสปอร์ตนะครับที่ก็บอกว่าฟานไดเนี่ยไปเจอกับอองเดรโอนาน่าในอุโมงค์ทางเดินใต้สนามแอนฟิลด์นะฮะแล้วเขาก็เดินเข้าไปบอกว่าเป็นเพราะนายเลยเนี่ยนะที่ทำให้เกมนี้เนี่ยเราเล่นกันได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็เหมือนกับว่าพยายามจะไปกระทบกระแทกว่าโอนาน่าเนี่ยพอมีจังหวะบอลมาถึงตัวบอลมาถึงเท้าแล้วนะก็พยายามจะดึงเวลานะครับคล้ายๆว่าถ่วงเวลานั่นเองนะครับก็มันก็แสดงให้เห็นนะว่า ฟานไดเนี่ยโอ้โหของขึ้นจริงๆนะครับซึ่งผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเล่นดีกว่าเล่นโอกาสเยอะนะครับและอีกอย่างนะฮะมันทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้สามารถโกยแต้มเพื่อที่จะกลับไปเป็นจ่าฝูงของตารางได้ นะครับอย่างไรก็ตามครับก็ต้องไม่ลืมนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วเล่นเกมรับได้ดีมากๆนะครับก็ต้องให้เครดิตด้วย นะครับและกับสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มีปัญหามากมายนะครับทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ไม่มีความสม่ำเสมอ นะครับทั้งเรื่องของตัวผู้เล่น มีปัญหานะครับตัวหลักๆมีอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนนะครับเรียกว่าปัญหาผู้เล่นเนี่ยเพียบเลยนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเปิดหน้าแรกกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ย โอ้โหผมคิดว่ามันจะสบไม่สวยเอานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอริก เทนฮากก็ต้องทำทุกวิถีทางแล้วครับที่จะมีผลการแข่งขันที่ดีกลับไปนะฮะ ก็เหมือนที่รอยคีนเขาบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์แมนยูมันย่ำแย่แบบเนี้ย นะครับคุณจะให้มาเล่นกับลิเวอร์พูลโดยการสาวหมัดใส่กันนะครับผมว่ามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็สำหรับแฟนผี1แต้มมาน่าพอใจครับแต่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยก็ผิดหวังแล้วครับแต่ว่าโลกของฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้นะ คือมันก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับว่า ด้วยทรงแบบนี้เนี่ยคุณจะมาแลกหมัดกับลิเวอร์พูลอ่ะมันก็คงจะยากแหละครับไม่งั้นก็ศพไม่สวยอีกนะครับผมว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยทำได้ถูกต้องแล้วนะครับทำได้ดีที่สุดแล้วณสถานการณ์แบบนี้นะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับลงความเห็นกันมาได้เลยนะฮะ